สีสันแห่งความแท้จริงนะครับ จริงๆก็มาจากอาหารที่เรารับประทานเนี่ยครับอาหารแต่ละสีเนี่ยก็มีสรรพคุณที่แตกต่างกันไปนะครับ เมนูแรกเนี่ยจะเป็นสลัดอย่างง่ายๆครับเป็นสลัดถั่วแล้วก็ข้าว ข้าวตัวนี้เป็นข้าวพันธุ์ใหม่นะฮะที่ เด็กคนไทยนี่แหละพัฒนาขึ้นมาจากการแค่ว่าอยู่ในมหาวิทยาลัยและทำรายงานขึ้นมานะครับ แต่ข้าวตัวนี้กลับกลายเป็น Product จริง ๆ ที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยแล้วก็ส่งออกเมืองนอกมากมายนะครับ ข้าวตัวนี้ชื่อว่า Jazzberry Rice ครับ วันนี้ผมจะเอา Jazzberry Rice นะครับมาทำเป็นสลัดครับ ส่วนถั่วที่ผมจะมาทำนะฮะตัวแรกสีแดงแบบแดงสวยมากนะครับคือถั่วแดงหลวงนะฮะส่วนตัวต่อไปนะฮะก็เป็นถั่วลูกไก่นะครับ chickpea บ้านเรายังใช้ไม่เยอะแต่ถ้าเป็นอาหารฝรั่งนะฮะหรือว่าอาหารอินเดียเนี่ยเขาใช้กันค่อนข้างเยอะใส่ในสลัดใส่ในแกงหรืออะไรนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นถั่วขาวนะฮะ ตัวสุดท้ายเราใช้ในรายการเราบ่อยมากเลยครับ ถั่วแระญี่ปุ่นฮะและนอกจากนั้นก็ยังมีข้าวโพดหวานสีเหลืองด้วยนะครับ ก็ประโยชน์มากมายเด็กๆชอบด้วยครับเอาละครับ ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า ซึ่งพลจะเริ่มจากตัวน้ำสลัดก่อนแล้วกัน ก็จะมีกระเทียมนะครับ เดี๋ยวจะสับหยาบๆแล้วกันนะครับ ผิวมะนาวครับ เกลือนะฮะ พริกไทยดำครับ แล้วพลจะเพิ่มกลิ่นหอมนิดนึงนะครับ ด้วยยี่หร่านะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะฮะ หลังจากนั้นก็มีน้ำมะนาวครับ น้ำผึ้งนะฮะ สำหรับคนที่ไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ คนให้เข้ากันนะฮะ สุดท้ายเป็นสลัดเราก็ต้องมีน้ำมันนะครับพลเลือกใช้น้ำมันรำข้าวครับ ข้อดีของน้ำมันรำข้าวก็คือว่าอย่างที่เราทราบนะครับ มีประโยชน์มีสารอาหารตามธรรมชาติมากมาย แต่เวลาที่เราเอามาทำสลัดเนี่ยครับเราก็อยากจะชูรสของส่วนประกอบของเราทั้งหมดใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำสลัดหรือว่าตัวเครื่องต่างๆ น้ำมันรำข้าวเนี่ยเขามีรสเป็นกลางครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นดังนั้นก็ต้องบอกว่า perfect เลยนะครับเอาละฮะใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เคล้า อีกทีหนึ่งให้เข้ากันดีครับ ที่เหลือนะครับพลก็จะเอาส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยลงไป ถั่วแระถั่วขาวครับ ข้าวโพด ถั่วลูกไก่ ถั่วแดงหลวงครับ แล้วก็ Jazzberry Rice นะครับ นอกจากนั้นนะฮะ จะใช้ผักชีเล็กน้อยครับ สับหยาบๆก็พอแล้วครับ แล้วก็เคล้าทุกอย่างครับ ให้เข้ากัน เอาละครับสุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะจัดลงจานสวยๆครับ แต่งหน้าด้วยผักชีสวยๆนะครับว้าว สีสันสวยมากนะฮะเพราะว่าเป็นสีมาจากธรรมชาติของถั่วที่มีประโยชน์มากมายและก็ข้าวดีๆครับเห็นสีอย่างนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าอร่อยหรือเปล่าเชื่อผมเถอะครับอร่อยแล้วยังได้คุณค่าทางโภชนาการมากมายและนี่ก็คือสลัดข้าวและถั่วครับ